สวัสดีครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับ กับเกม MMA Manager 2020 อยู่กับเราที่ช่อง Nonte Manager Games Channel มาเริ่มกันเลยครับผม พี่บราวน์ก็ฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าต่างๆนะครับ ยืนยันคำเดิมครับ ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ความเดิมจาก EP ที่แล้วนะครับ พี่บราวน์ของเราได้ลงสมัคร Big Tournament เอาไว้แล้วนะครับ ขอแก้ไขด้วยนะครับ ในคลิปที่แล้วผมพูดไว้ว่าเป็นการสมัคร Medium Tournament นะครับ แต่ไม่มี Medium Tournament นะครับ เป็น Big Tournament ต้องขออภัยด้วยนะครับ Big Tournament ในครั้งนี้นะครับ ระดับ Level Rank 8 และ 9 นะครับ ไม่จำกัดน้ำหนักนะครับ สมัครได้ทั้งหมด 32 คน พี่บราวน์ของเราก็ได้สมัครไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอผู้สมัครท่านอื่นให้ครบ 32 คนก่อนนะครับ ทัวร์นาเมนต์ถึงจะเริ่ม เหลืออีกกี่คนนะครับ มาไล่ดูคร่าวๆกันนิดนึงต้องรอผู้เข้าแข่งขันอีก 12 คนนะครับ มาดูคู่ต่อสู้ของพี่บราวน์กันนิดนึงครับ พี่เด็กเก้าน่าจะเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ของพี่บราวน์เลยนะครับ ไม่รู้พี่บราวน์จะผ่านไปได้หรือเปล่าในรอบแรกเลยนะครับ มีความเสี่ยงสูงที่จะผ่านไปไม่ได้ ระหว่างรอนะครับ เราก็มาลุยเนื้อเรื่องกันต่อ คู่ต่อสู้คนถัดไปของพี่บราวน์นะครับ พี่บราวน์กายะ เป็นนักชกชาวไทยนะครับ ชนะถึง 54 แพ้ 2 ไม่เคยเสมอนะครับ กระโดดจากเลเวล 6 มาเป็นเลเวล 9 เลยนะครับ พี่กายะเก่งเกี่ยวกับการใช้ศอก การเข่า และการต่อยนะครับ คู่นี้น่าจะสูสีมากเลยนะครับ ชกแลกหมัดกันมันมากนะครับคู่นี้ พากไม่ทันเลยทีเดียว เกือบน็อกครับพี่บราวน์ เป็นคู่ที่แลกหมัดกันมันสะใจมากเลยนะครับ มันที่สุดเท่าที่เคยดูมาแล้วนะครับ ใช้เวลาการชกแค่ 24 วิเองนะครับ ต่างคนต่างใส่กันอย่างเดียวเลย นักมวยไทยนี่มันเก่งจริงๆ โอ้ยแป๊บ ทีมต่อไปครับผม เป็นทีม Take Down นะครับ ปฏิฐานเขาชัดเจนมาก Take Down คู่ต่อสู้คนแรกของพี่บราวน์นะครับ เป็นสุภาพสตรีจากญี่ปุ่น มิยูฟูกิ แต่เราจะยังไม่สู้ตอนนี้นะครับ ตัดมาอีกครั้งหนึ่งครับ เรามาดูกันว่า Big Tournament ของพี่บราวน์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห พี่บราวน์ของเราตกรอบแรกไปนั่นเองนะครับ น่าเสียดายพี่บราวน์ของเราเจอต่อไปตั้งแต่รอบแรกนะครับ ส่วนพี่ดิเกิลนะครับ ทะลุไปถึงรอบ 8 คนสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว มาดูผลการแข่งขันย้อนหลังกันนิดนึงนะครับ ว่าพี่บราวน์ของเราแพ้ไปได้อย่างไร Replay Fight ชก โอ้โห อะไรเนี่ยพี่บราวน์ไม่คุ้มกับค่าสมัครเลย โดนเตะไป2ทีน็อกเลย ได้แค่2วิ ผลการแข่งขันออกมาแบบนี้ครับ โอ้โห พี่บ่าวต้องฝึกหนักเลยแบบเนี้ย อย่ารอช้าครับ พี่คลอเดียต้องทำงานแล้ว จะฝึกตามแผนเดิมไปก่อนนะครับ และแล้วพี่บราวน์ของเราก็มาถึงเลเวล 10 จนได้นะครับ ผลจากการฝึกอย่างหนักนะครับ ก็มี talent ใหม่เกิดขึ้น พรสวรรค์ใหม่ เพิ่มการโจมตีเกี่ยวกับการเตะ 2% นะครับ แต่ว่าจะลดการต่อยและการศอกลง 2% โอ้โห ตรงข้ามกับพี่บราวน์เลยนะครับ ตอนนี้พรสวรรค์ของพี่บราวน์ก็เกิดขึ้นจนครบหมดแล้วนะครับ เราก็ใส่2อย่างนี้อยู่ พรสวรรค์สุดยอดไม่เหมาะสมกับพี่บราวน์นะครับ น่าอนาจใจจริงๆ เกิดมาอาภัพพี่บราวน์ status ของพี่บราวน์นะครับ มีการชนะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชนะอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนการโฟกัสมาแล้วนะครับ การโฟกัสการป้องกันมาอยู่ที่การเตะสูง แพ้ภายใน2วิรับไม่ได้ มาดูการต่อสู้กันครับ ชาร์เลส บราวน์ ปะทะ เวิร์กแฮน ชก เอาโฟกัสมาแล้วนะเนี่ย หมัดเดียวถึงกับร่วง มึนแล้วถอยไปตั้งหลักแบบมั่วๆ เรียบร้อยครับผม TKO พี่บราวน์ของเราก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับ มีอีกหนึ่งคนครับผม จอร์แดน เมอร์ฟี่ ไปดูกันครับว่าพี่บราวน์ของเราจะสู้ได้ดีแค่ไหน ไฟ พี่จอร์แดนพยายามจะ takedown ครับ พี่บราวน์ต่อยลำตัวไปหนึ่งครั้งครับ ต่างฝ่ายต่างป้องกันกันได้ดีนะครับ สู้กันแบบรัดกุม กระโดดมั่วๆ โดนเลย อย่ามั่วนะ พี่เมอร์ฟี่ได้คืนมาหมัดหนึ่งนะครับ เริ่มแลกหมัดกันแล้ว พี่เมอร์ฟี่พยายามจะเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้นะครับ ยืนสู้เสียเปรียบพี่บราวน์พยายามจะ takedown แน่ โดดมั่วอีกแล้ว พี่บราวน์ของเราก็ป้องกันดีนะครับ สลบกลางอากาศไปแล้วครับพี่เมอร์ฟี่ เป็นการต่อสู้ที่รัดกุมนะครับ ทำให้ดูแล้วอึดอัด ผมก็จะให้พี่บาวฝึกหนักต่อไปนะครับ ตัดมาอีกครั้งหนึ่งครับผม หลังจากฝึกหนักมายาวนานนะครับ มาดู status ล่าสุดของพี่บาวว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้พี่บราวของเราเลเวล 10 แล้วนะครับ อีก 1,600 point ในการฝึกนะครับ พี่บราวน์ของเราก็จะเลเวล 11 แล้ว คิดว่าน่าจะเป็นเลเวล max นะครับ ส่วนอย่างอื่นนอกเหนือจากการฝึกนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น หลังจากฝึกในยิมมายาวนานนะครับ พี่บ่าวบอกว่าอยากลงซ้อมในสนามจริงบ้างนะครับ ผมก็จัดให้ มาตรฐานเป็น MMA แล้วนะครับ คนแรก Take Down Team มิยูฟูกิ คนแรกอยู่ระดับเลเวล 7 นะครับ แต่สถิติทำไม Take Down กับ Submission น้อยเหลือเกิน จะไม่ตั้งค่าอะไรนะครับ ให้พี่บ่าวสู้ในรูปแบบที่ตัวเองถนัดไปครับ Ladies and gentlemen, please welcome Charles Brown and Miyu Fuki ยังจดจดจ้องจ้องดูเชิงกันอยู่นะครับ โดนไปหมัดนั้นพี่ฟูกิโมโหเลยครับ ได้ขึ้นมาหมัดหนึ่ง พี่บราวน์บอกว่าไม่มีคำว่าปราณีนะครับ ชนะแบบ TKO ขออีกสักคนสองคนแล้วกันนะครับ มาดูคู่ต่อสู้คนต่อไปของพี่บราวน์ครับ คนที่สองก็เป็นสุภาพสตรีนะครับ ซาร่าอาซุกะ พี่ซาร่าเลเวล 8 นะครับ สูงขึ้นมาจากเมื่อกี้1เลเวลนะครับ Good morning, MMA fan in the hall. Please welcome Charlotte Brown and Sarah Asuka. คู่นี้เลเวลต่างกัน2เลเวลนะครับ น่าจะสูสีกันมากขึ้น ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างป้องกันกันได้ดี ณ ตอนนี้นะครับ การป้องกันการเตะเป็นจุดอ่อนอย่างมากของพี่บราวน์นะครับ ผมก็เลยต้องหันมาโฟกัสในเรื่องนี้นะครับ เริ่มเปิดหน้าแลกกันมากขึ้นแล้วครับ สถานการณ์ของพี่บราวน์พลิกกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งครับ พี่บราวน์ก็เอาชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับ ผมคิดว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของพี่บราวน์อาจจะสูสีกันอย่างมากเลยนะครับ เลเวลอาจจะ9คู่ต่อสู้คนถัดไปของพี่บราวน์ครับ ของทีม Takedown จะ takedown จริงๆหรือเปล่านะครับสองคนที่ผ่านมาไม่เห็นจะ takedown เลย
พี่ดิกเมเยอร์นะครับ เขาเก่งเกี่ยวกับ high kick ไม่ได้เกี่ยวกับ takedown เลย พี่บราวน์ของเราน่าจะแพ้ทางนะครับ
ได้ลุ้นกันแน่ครับพี่บราวน์เป็นจุดอ่อนของพี่บราวน์ด้วยนะครับ high kick
Good morning MMA fan around the world. Please welcome Charles Brown and Dick Mayer.
เริ่มต้นยกเองแลกกันมันและพี่บราวน์โดนก้านคอไป3ครั้งติด high kick น่าจะเป็นปัญหาให้พี่บราวน์ในอนาคต ขนาดโฟกัสแล้วนะเนี่ย เลเวลต่างกัน1เลเวลนะครับ สามารถแพ้ชนะกันได้ พี่ดิกเมเยอร์ฝากไว้ก่อน พี่บราวน์ของเราก็ฟื้นแล้วนะครับ ก็ต้องฝึกหนักต่อไปตอนนี้การป้องกันหมัดเต็มแล้วนะครับ เหลือการปล้ำ การป้องกันการ takedown และการป้องกันเข่านะครับ แล้วก็มาโฟกัสการป้องกันการเตะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ส่วน EP นี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน